กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ พี พี ที วี วอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง เซตที่สองครับเป็นจีนที่พลิกสถานการณ์กลับมาและเอาชนะทีมไทยไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับ มาดูเซตที่สามกันต่อ
จีน เซตที่สอง มาเป็นชุดเลยครับในช่วงท้าย ตามมาตีเสมอได้ครับหนึ่งต่อหนึ่งเซต มาชมเซตที่สามกันครับ
ก็ชนะ ด้วยการบล็อกนะครับ เกมอื่นนั้นเท่ากันครับจากตัวเลขที่ขึ้นมาใน เซตที่สองนะทีมไทยเซิร์ฟเอสได้สองครั้ง ในขณะที่เกมรุกนั้นสิบเก้าคะแนนเท่ากันและผิดพลาดทีมไทยผิดพลาดมากกว่า จีนสองคะแนนครับสี่ต่อหกแต่ว่าจีนมาบล็อกได้สองครั้งโดยที่ทีมไทยนั้นบล็อกไม่ได้ ให้กำลังใจกันต่อครับ ทีมชาติไทย กับนัดชิงชนะเลิศในการแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย อัจฉรพรรับแล้วพรพันธ์ครับให้ลุกจากสามเมตรหลังชัชชุออนตีเข้าบล็อกของอูเมืองเจียกับจางหันวี่ครับ
โอ้โหมาสองคนครับบล็อกของจีน ตอนแรกรับมานะครับ แล้วจังหวะนี้ตีมาติดอู่เมืองเจียครับขึ้นสูงมากครับ
นำหนึ่งต่อศูนย์ครับจีน สุเสียถิงเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกพุ่งดีเหลือเกินครับอัจฉรพรรับแล้วพรพันธ์ต้อง under มาให้ตีแก้ลูกนี้ก็ไปเข้าบล็อกครับพิมพิชยา
โอ้โหจังหวะแก้ไขครับ
เอาขอไปครับน่าจะเป็น อ่าเป็นพิมพิชยา
นี่ครับจังหวะ จะตีบอลแก้นะครับ บิดมาลูกนี้ก็โดนบล็อกครับ ได้สองคะแนนแรกจากการบล็อกเลยครับจีน
สุนเสียถิงเสิร์ฟ อัจฉรพรรับแล้วพิมพิชยาครับ under ข้ามฟากไปให้กับชัชชุออนอ้ากลายเป็นได้แต้มครับลุกจากสามเมตรหลังคะแนนนี้ของชัชชุออนนะ
จังหวะที่ รับบอลแรกไม่เข้านะครับไทยแล้วต้องยกมาแบบนี้ครับนี่ครับ อ่าแล้วมีหยางหันหยี บล็อกคนเดียวครับตีผ่านไม่ได้ครับชัชชุออน
เสิร์ฟคะแนนนี้อูเมืองเจียรับได้สุเสือถิงยกมาครับอูเมืองเจียอือหือตีไปโดนตัวของพรพันธ์ครับ
โอ้โหขึ้นได้สูงมากครับลูกนี้อูอูเมืองเจียนะครับ นี่ครับตีมุมตรงครับ หลบบล็อกมา แทบจะตีเหนือบล็อกอยู่แล้วนะครับอูเมืองเจีย
นำสามหนึ่งครับจีน เสิร์ฟจี้มาที่อัชรพรแล้วพรพันธ์ครับให้กับทางทัดดาวตี สุจนันท์ยังเอาขึ้นมาได้รุกจากสามเมตรครับ ใส่หนักๆแล้วพรพันธ์ครับ รับไม่ได้ครับ
แล้วตีมาแรงเลยครับลูกนี้อูเมืองเจีย ดูครับ จ่ายมาให้ตีอัดมาครับพรพันธ์พยายามจะรับครับแต่แหมเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ ตีมาแรงมากครับ
นำสี่ต่อหนึ่ง อุมงเจียเสิร์ฟมาปีนุชรับแล้วพรพันธ์ต้องวิ่งย้อนมา under ให้โอ้โหแต่เป็นชัชชุออนครับที่ตีแก้ตรงนี้ยอดได้ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับ บิดตีลงไปที่ว่างเลยครับ
นี่ครับลูกนี้หลบบล็อกสวยครับชัชชุออนว่า ลูกนี้บิดไปทางซ้ายนะครับทางซ้ายของตัวเองครับชัชชุออน
เสิร์ฟฮะ ตามสองต่อสี่อู้เสิร์ฟหลุดออกข้างฮะ
เสิร์ฟเสียไปครับลูกนี้ทัดดาวนุชแจ้ง จีนนำอยู่ห้าต่อสองครับ
พยายามจะเสิร์ฟเน้นให้มันตัดเกมรุกของจีนให้ได้นะครับ ยังเห็นยี่เสิร์ฟ อัชรพรรับแล้วพรพันธ์ยกไปข้างหลังครับพิมพิชยาตีกดลงมาจนได้นะครับ
ครับหัวเสาด้านหลังครับจังหวะนี้บอลแรกสวยนะครับแล้วจ่ายมาครับ นี่ครับ ตัวกลางของจีนพยายามจะมาช่วยครับพิมพิชยาตีลูกนี้ครับรูดบล็อกลงไป
พิมพิชยาเสิร์ฟ อ่าครับต้นฟางรับไม่ถึงก็ดีมากต้องแก้ครับเมียวยี่เหวินเป็นโอกาสของไทย ปียนุชให้พิมพิชยาขึ้นตีลูกนี้เน้นๆเลยครับ แล้วก็ทิศทางเยี่ยมมาก
คนต่อบอลเนี่ยเป็นปิยนุชนะครับแล้วตีมาครับทะลุช่องระหว่างบล็อกนะครับ นี่ครับไปโดนมือเฉาทิงทิงนิดนึงครับ แล้วก็ฉลับลงฝั่งจีน
พิมพิชยาเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้มาที่ต้นฟาง สิวเสิร์ฟทิ้งครับให้เล่นบอลสั้น เหมือนจะโดนไม่ดีแต่ว่าหลิวยี่เองก็สามารถเปลี่ยนเป็นคะแนนได้ฮะ
ดูครับจังหวะจ่ายมาครับบอลสั้นหน้าตีโดนไม่ดีนะครับลูกนี้หลิวยี่ พยายามจะพุ่งมารับครับพิมพิชยา บอลมาตกพื้นไปก่อน
เมียวยี่เหวินเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาอัจฉรพรรับเข้ามือของพรพันธ์ลุกจากสามการหยอดหลังบล็อกอู้สุเชนานยังมาทันครับซูเสี่ยวถิงให้เมียวยี่เหวินตีติดอยู่ที่เปียนุชแล้วรุกจากสามเมตรกลางโอ้โห เข้าบล็อกเต็มๆอีกแล้วครับหลิววี่เปลี่ยนกลับลงมาก็ยังบล็อกได้ครับ
ครับ นี่ครับ defense ได้นะครับแต่จังหวะสวนครับจ่ายมาสามเมตรกลางแล้วจีนขึ้นสองคนนะครับ ต้วนฟางกับ ทางด้านของหลิวยี่ครับไปโดนหลิวยี่
นำเจ็ดต่อสี่ เยเหวินเสิร์ฟ ชัชชุออนรับแล้วพรพันธ์เลือกให้ไปที่พิมพิทยา บอลตกพื้นไปแล้วครับ เป็นจีนนะครับ ได้แต้ม
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่งครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับส่งกำลังใจไปให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยกันเยอะๆครับโอ้ดูครับแม่จีนโอ้โหเซตนี้เกมป้องกันเกมสกัดกั้นด้านเน็ตก็ดีแล้วจังหวะรุกเขาก็ทำได้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วเนี่ยครับ จังหวะที่ต้วนฟางครับตีทะลุบล็อกมาครับ
เปลี่ยนเอาซิริมาครับ
ครับ
ลงไป จ่ายบอลให้เพื่อนครับ
คนที่ลงไปก็น่าจะเป็นธนชาแหละครับ ไทยเราเปลี่ยนสองคนนะครับ
เมียวอี้เหวินครับเสิร์ฟมาชัชชุออนรับแล้วซิริมา under มาให้กับธนชายอดหลังบล็อกก็ยังตามเอาขึ้นมาได้อ่าแต่มีผู้เล่นน่าจะฟาวล์
ครับ
ฟาวล์ตาข่ายหรือเปล่า
ดูครับไปฟาวจังหวะไหนครับเนี่ยหยอดมา รับคือมันน่าจะฟาวจังหวะนี้นะครับ ที่ผู้ตัดสินน่าจะบอกว่าเป็น double นะครับ
เป็นสุเจนานนะครับตัวลิเบโร่นะที่พยายามจะเซตบอลยกบอลให้เพื่อนนะครับ
ครับ
อัชรพร เสิร์ฟมาแล้วจนฟางครับบอลลึกแล้วศิริมารับได้ปิยุทธให้ธนชา มุมตีมันน้อยไปนิดนึงครับไปตีเข้าบล็อกของต้นฟางฮะ
ตอนนี้บล็อกของจีนนี่ทำงานแล้วครับ ดูครับจังหวะยก under มาให้ แล้วธนชาเลือกตีมุมตรงนะครับ ไปโดนต้วนฟางครับ ตอนนี้นี่ไทยเนี่ยเจอบล็อกของจีนเนี่ย เจอสี่มือเกือบตลอดเลยนะครับ
ต้นฟางเสิร์ฟครับ ลงมาก็ทำได้ดีนะครับ ปีนุชรับได้ซีมาให้มาหัวเสาครับแล้วก็เป็นชัชชุออนครับตีอัดใส่บล็อกลงไปครับ
ยกมาหัวเสานะครับลูกนี้ จ่ายมาเนี่ยครับตีช่องตรงกลางเลยครับ มีไปโดนมือของหลิวยี่นิดนึงครับ เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ครับไทย
หัตถยาเสิร์ฟ ตามหกต่อสิบ เสิร์ฟมาซูจินานยังรับได้อยู่ครับซูเสี่ยวถิงให้มาหยอดหลังบล็อกไทยยาวขึ้นไปได้โดยชัชชุออนและได้รุกโดยธนชา ติดบล็อกอีกแล้วครับ โอ้อาจจะเป็นหลิวยี่ ที่บล็อกคะแนนนี้ได้นะฮะ
ดูครับพุ่งมาถึงนะครับชัชชุออนแล้วยกมาตีอัดมาลูกนี้ไปโดนหลิวยี่ครับ เนี่ยครับบล็อกของจีนเข้ามาสองคนแล้ว บล็อกล้วงได้ดีเลยครับ
หลิวยี่เสิร์ฟ ชัชชุออนรับได้แล้วสิมายกไปหัวเสาด้านหลังครับอืมรับไม่ได้นะต้นฟางรับแล้วบอลพุ่งโดนเพื่อนร่วมทีมฮะ
ลูกนี้ธนชาเนี่ยตีทะลุมาได้นะครับนี่ครับช่องมีให้ช่องให้ตีเยอะครับจังหวะนี้ ตีอัดมาแรงเลยครับธนชา
ต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้ได้ครับธนชา เสิร์ฟมาอ้าดีครับ อืมม้วนลงตรงท้ายคอร์ตพอดีครับ
ครับ ครับจังหวะ จัมเสิร์ฟแล้วปั่นมาครับ ลงเส้นพอดีครับลูกนี้ เสิร์ฟเอสของธนชาสุขสดครับ
อีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้รับได้ครับ ทางเมียวหยีเวิน แล้วไทยยังได้อยู่นะครับปีนุชโยนข้ามมาอ้าวแล้วก็เป็นจีนครับที่ผิดพลาดกันเองครับซูจินหนานครับเมียวยี่เหวินครับ ไปพยายามจะเล่นด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โหบอลเนี่ยเราฟรีบอลให้เขาไปแล้วนะครับดูครับ ตีมาเนี่ย รับขึ้นมาได้ต้องเอาแค่ข้ามครับแต่ว่าจีนโอ้โห พลาดครับลูกนี้ ไม่ให้เสียงกันแล้วครับ ยังคงเสิร์ฟต่อครับธนชา
เสิร์ฟจี้มาที่โอ้โหแล้วก็รับไม่ได้ครับ พยายามจะถอยรับแต่ว่าถอยลึกเกินครับ เลยรับไม่ดีครับ
เอาครับ นี่ครับเป็นเสิร์ฟเอสอีกครั้งครับของธนชาสุขสดครับต้นฟางรับครับแต่รับแล้วบอลมันออกนอกสนามไปเลยครับจังหวะนี้ไล่มาเหลือคะแนนเดียวครับจีนต้องขอเวลานอกแล้วครับ
但是像这种球，眼睛看旁边人，你要抢，看我这个抢，怎么了？我来，我来，我来，这种啊，你俩不管谁。
กลับมาชมกันต่อครับโอกาสของไทยรุกจากธนัชชาโอ้โหตีอัดใส่บล็อกกระเด็นออกไปอีกตามมาทันครับทีมชาติไทย
นี่ครับเท่ากันแล้วครับสิบเอ็ดเท่ากันครับจังหวะที่เรา defense ได้นะครับ แล้วจ่ายมาสามเป็นหลังตีอัดมาลูกนี้ครับไปโดนอู่มึงเจียครับแล้วออกข้าง ยังคงเสิร์ฟต่อครับธนชา
แล้วเสิร์ฟได้ดีนะครับขอให้เสิร์ฟดีไปเรื่อยๆดูนะครับเนี่ยครับต้นฟางรับแล้วรุกไม่ถนัดครับจีนอุเมืองเจียตีมาแล้วเป็นอัชรพรรับได้สิริมายกไม้กับชัชชุออนตีแล้วโดโดนบล็อกกระเด็นออกนอกสนามครับ ทีมไทยแซงครับเป็น สิบสอง สิบเอ็ด
มาเป็นชุดครับจังหวะนี้ของไทยครับเนี่ยครับจ่ายมาให้ชัชชุออนตีครับ เลือกตีมุมตรงเนี่ยกะเอาทัชอยู่แล้วนะครับตีใส่ทางด้านของสุเสี่ยวถิงเนี่ยครับ เป็นทัชบอลครับ ขึ้นนำสิบสอง สิบเอ็ดครับไทย
ก็ยังเป็นธนัชชานะครับ ที่จะได้เสิร์ฟกดดันผู้เล่นของจีน ที่ผ่านมานั้นถือว่าเสิร์ฟตัดเกมรุกได้ดีเลยครับ อีกครั้งหนึ่งคราวนี้เสิร์ฟติดนะครับ ก็เปลี่ยนเสิร์ฟให้กับจีนไปครับ
สิบสองเท่ากันครับ จำเสิร์ฟของธนชาครับ ลูกนี้นี่เสิร์ฟไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเอายูจิริลงมานะครับมือเซตสำรอง เสิร์ฟมาอัชรพรรับได้ดีสิริมาครับมามาไหลไปด้านหลังนะครับให้กับทางทัดดาวตีกดตรงนี้จมครับ
นี่ครับบอลแรกรับมาเนี่ยเป๊ะเลยนะครับอัชราพรแล้วไหลหลังสั้นลูกนี้ครับ นี่ครับเป็นช่องพอดีครับตีมาช่องนี้เลยครับ วิ่งหาช่องได้ดีมากครับจังหวะนี้ของทัดดาว
ชัชชุออนเสิร์ฟ สิบสาม สิบสองเสิร์ฟดีต้นฟางรับและยุยก็วิ่งไปเซตอืมออกไหมฮะ โอ้โหอุมังเกียเองก็มั่นใจว่าโดนผู้เล่นของไทยด้วยและจุดตกก็น่าจะลงฮะ
จะ challenge ไหมครับไทย เนี่ยครับ challenge ครับ ขอดูหน่อยครับว่าลงหรือออกนะครับ โอ้โห ลงครับเต็มเส้นเลย ก็เป็นคะแนนของจีนครับ
ขึ้นตีแบบมั่นใจด้วยครับอูมู่เจีย เชียร์ในสนามก็พยายามตะโกนให้กำลังใจผู้เล่นของไทยนะครับ สิบสามต่อสิบสามอูมู่เจียเสิร์ฟ เสิร์ฟจี้มาที่ชัชชุออนแล้วสิริมาครับให้รุกจากสามเมตรหลัง ธนัชชาครับขึ้นตีไม่ถนัดตัวพลิกโผกลางอากาศครับเปลี่ยนเป็นหยอดหลังบล็อกและน้ำหนักมือเยี่ยมมากครับ
เราเตอร์ เอ ไอ อัจฉริยะ ให้คุณพร้อมเป็น เอ็ม วี พี ในทุกเกมจาก เอ เอส Fiber
เนี่ยครับจังหวะ เนี่ยครับรับมาแล้วจ่ายมาสามเมตรกลาง ตีอาจจะไม่ถนัดครับ หยอดด้วยการเซตลูกนี้ครับเซตข้ามไปแล้วเป็นคะแนนด้วยครับ
ทัดดาวเสิร์ฟนำสิบสี่ สิบสามแล้วหัวเสาก็นี้เหนื่อยยี่เหวินครับ ตีอัดใส่บล็อกกระเด็นออกไปครับ
ดูครับ จังหวะที่โยกมาให้ด้านหลังครับ บล็อกเราขึ้นมาสองคนครับแต่ตีลูกนี้นี่เป็นทัชบอลนะครับเหนียวอี้เหวิน จังหวะขึ้นตีเมื่อสักครู่
ยางยี่เสิร์ฟ ขจรรับเข้ามือของสิริมามาที่อัชราพรตีเน้นๆไปเลยครับแล้วอุมุเจียรับไม่ได้ฮะ
เอาละครับตอนนี้นี่แลกกันแต้มต่อแต้มเลยครับ จ่ายมาลูกนี้ตีสวยมากครับอัชรพร เนี่ยครับช่องตรงกลางเนี่ยนะครับตีช่องนี้เลยครับอัชรพร
เป็นสิริมาเสิร์ฟ อืมออกไปนิดเดียวฮะ
อ่า
จะ challenge ไหม
มีลุ้นครับ ดูอีกทีครับจังหวะนี้ โอ้โห
ออกชัดเจนนะ
ลูกนี้ก็ใช่ครับ
ครับเปลี่ยนเสิร์ฟไปเป็นจีนเสิร์ฟนะครับโดยหนิวยี่เหวินครับ เสิร์ฟมาแล้วปีนุชรับได้ดีสีมายิงกลับมาโอ้โหธนัชชาครับ ใส่มุมตรงลูกนี้ เหมือนจะออกนะครับ
ครับ ก็เป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สองครับ
不要惊喜，可以是看他发回身体就主要还。
เหมือยวนจะเสิร์ฟให้กับจีนครับนำสิบหกสิบห้า เสิร์ฟมาปีนุชรับได้ดีสิริมาให้กับที่ธนชาคราวนี้ไม่พลาดนะครับเลือกมุมเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนี้บังคับให้อยู่ในสนามได้ครับ
นี่ครับจ่ายมาสวยครับแล้วตีมุมตรงแม่นเลยครับธนชาสุขสด มีช่องให้ตีอยู่นิดเดียวครับระหว่างบล็อกกับเสาอากาศครับตีแม่นมากครับ
เสิร์ฟโดยอัชรพร เสิร์ฟที่ที่อุเมืองเจียบอลพุ่งเข้าเน็ตต้องแก้ไปครับอูซินยี่ ตัวลิเบโรอีกคนหนึ่งนะครับแล้วสิริมาไหลสั้นๆไปให้กับทางหัตถยาทุบลูกนี้จมสนิทครับ
นี่ครับ ได้ฟรีบอลมานะครับ แล้วขึ้นไหลสั้นครับ เนี่ยตีฝังลงไปเลยครับหัตถยาบำรุงสุข
เสิร์ฟโดยอัชรพรคงยศอีกครั้งครับ สิบเจ็ดสิบหกแล้วล้นไหมไม่ล้นเขาได้ลุกกลับในต้นฟางว่าบล็อกได้ครับ แต่ว่าไปออกซะครับทีมชาติไทย
จังหวะบอลแก้ไขนะครับจังหวะที่ต้นฟางตีลูกนี้ครับ เสิร์ฟมาดีนะครับอัชรพร นะครับยกมาแล้วตีอัดมาโดนบล็อกของไทยแล้วออกครับเป็นคะแนนของจีน
ต้นฟางเสิร์ฟครับสิบเจ็ดคะแนนเท่ากัน ยังไม่รู้จะออกหน้าไหนครับเซตนี้ สิริมาให้ธนชาตีอัดใส่บล็อกกระเด็นออกไปเหมือนกัน
ครับจังหวะนี้ครับยกมาเสาด้านหลังครับให้ธนชาสุขสดครับ ตีอัดบล็อกแล้วออกข้างไปครับดูครับตีใส่ทางอูเมืองเจียเนี่ยครับ
แลกกันคนละทีครับ ระหว่างต้นฟางกับธนชา สิบแปดสิบเจ็ดเสิร์ฟลูกนี้ หัตถยารู้ตั้งแต่ บอลออกจากมือแล้วครับ
บอลมัน เหินไปหน่อยครับจังหวะเสิร์ฟของหัตถยาครับ แต้มเนี่ยบี้กันมาเลยนะครับเบียดกันมาเลย
สิบแปดคะแนนเท่ากันครับลีวี่เสิร์ฟ เสิร์ฟมาชัชชุออนรับไม่เข้ามือของศิริมาแต่ว่าปีนุชยกมาให้ได้ดี จีนครับตามมาเก็บมาได้ด้วยอูเมืองเจีย แล้วแก้มาลูกนี้ปีนุชเอลขึ้นมาได้แล้วศิริมายกบอลไปอุสาด้านหลังติดบล็อกไทยช่วยกันครับอืมผู้เล่นของไทยธนชาฟ้องผู้ตัดสินนะ
ผู้ตัดสินขอ challenge เองครับจังหวะนี้ พยายามจะบอกคือฝั่งไทยพยายามจะบอกว่าบอลไปโดนเสาอากาศแล้วนะครับ น่าจะเป็นบอลออกนะครับ
ธนชาเนี่ยครับ ตีเสร็จแล้วบอลตกลงมาเดี๋ยว หันไปบอกผู้ตัดสินเลยนะ
ครับ
เจเยถงถูกเปลี่ยนออกไปแล้วเอาเมียอีเหวินลงมานี่ก็ ยังไม่ได้กลับลงมานะครับ
ดูครับ โดนโอ้โหโดนเสาจริงๆครับ เป็นคะแนนของไทยนะครับ เนี่ยครับ ผู้ตัดสินเนี่ย เห็นไม่เคลียร์เนี่ยขอ challenge เองเลยนะครับ
นำสิบเก้า สิบแปดครับ ทีมไทยธนัชชาเสิร์ฟรอบนี้อาครับเดี๋ยวยูเวนรับและยูเจยุ้ยยกข้ามมาโอ้หลุดไปเองครับ ถูเมืองเจีย ไม่น่าจะโดนผู้เล่นของไทยนะครับดูจากทิศทางของบอลเมื่อสักครู่แต่จีนมี
ครับ
challenge ครับ
อืมเนี่ยครับมี challenge ครับจีน อูเมืองเจียเนี่ยพยายามจะบิดไปทางสิริมานะครับซึ่งเป็นบล็อกที่เล็กกว่านะครับพยายามจะเจาะไปทางนั้นแต่ แต่ถ้า
อ๋อเขา challenge
in out ครับ
in out นะครับ
ออกแน่ครับถ้าอย่างนี้
<laughs> ก็เป็นแต้มของทีมชาติไทยนะครับ
ครับ
เอาสุเสียถิงกลับลงไปใหม่ฮะ ถอดยูเจยุยออกมาครับ
ไทยนำสองแต้มนะครับ
ธนัชชา เสิร์ฟหนักๆลงมาอาครับต้องแก้เหมือนกันครับสุเสียวถิง อู้อูมึงเจียขึ้นตีแต่อัชรพรเอาบอลขึ้นมาได้ศิริมาให้มาที่สุชออน เมื่อตีลูกนี้ ผู้เล่นของไทยพยายามจะบอกว่าโดนผู้เล่นจีนนะครับ
ครับ ดูครับว่าจะ challenge หรือเปล่าครับฝั่งไทย เนี่ยครับ block touch ครับ
น่า ถ้าได้
โดนครับ
โอ้โดนนี่ครับเนี่ย
เนี่ยครับ โดนนิ้วก้อยมือขวาเลยครับ
เลือกตีมุมตรงเนี่ยชัชชุออน
ครับ
อ่าบอลยังไปสะกิดนิ้วของซูเซียวถิงครับ
ครับ ทัชบอลครับ ยังคงรักษาระยะห่างไว้ได้ครับไทย
ธนัชชา เสิร์ฟคราวนี้เปลี่ยนน้ำหนักหนีเหวินรับได้แล้ววนมาตีตรงนี้อูเมืองเจียทีมไทยรับได้แล้วฟิลิมาไหลมาให้ก็ยังรับได้อยู่ไหมครับจีน อูเมืองเจียตีติดบล็อกธนชากลับมาซิลิมาอันเดอร์ข้ามมาแล้วโตวนเข้ามาตีตรงนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับวนไปตีด้านในได้สุดๆเลยครับชัชชุออน
ลูกลูกนี้ต้องบอกว่าแก้ไขได้ยอดเยี่ยมสุดๆครับสำหรับชัชชุออนโมกศรีครับ จังหวะที่สิริมาเอากลับมาเนี่ยบอลขาดเยอะนะครับแล้วตีเข้าช่องนั้นพอดีเป๊ะครับมีอยู่ช่องเดียวเนี่ยครับจังหวะแก้ไขของชัชชุออน โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้ แล้วขึ้นนำสี่แต้มครับไทย
รับคำชมจากโค้ชด่วนไปเลยครับทั้งทีมฮะ
ครับ ต้องขอเวลานอกแล้วครับจีน
กลับมาชมกันต่อครับคะแนนนี้ธนชาเสิร์ฟแล้วก็ลูกนี้ตกในสนามนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆก็น่าจะแตะเส้นนะครับ
เอาละครับมี challenge อีกครั้งครับจีน
โอ้โห
โอ้
ยังเหลืออีกเยอะฮะ
ลงเยอะครับโอ้ตอนนี้ไทยเรานำห้าคะแนนครับจากต้นเซตเนี่ย ตามอยู่ สี่ห้า แต้มครับ ต้องเปลี่ยนตัวครับ นี่ครับ
เอาต้นฟางออกมาครับเอาจงหุยลงไปครับ นำยี่สิบสามสิบแปดธนัชชาเสิร์ฟต่อเนื่อง เขาให้ตัดเกมรุกให้ได้นะครับ อูซินยุยรับได้ครับรับบอลหูสาวจังหวะนี้มาไหลมาให้ ยางฮัมยี่มุมอาจจะไม่เยอะแต่ว่าเขาตีกดลงไปได้นะครับ
ดูครับจังหวะจ่ายมาครับมีชัชชุออนตามขึ้นมาบล็อกแต่ก็หลบบล็อกได้ครับ จังหวะนี้ตีไปสลับบล็อกนิดนึงครับอย่างฮันยี่ สิบเก้าต่อยี่สิบสามครับ
หนีเหวินยังอยู่นะครับ สุสถิงจะเสิร์ฟ สิบเก้าต่อยี่สิบสาม เสิร์ฟผู้มาชัชชุออนรับได้ดีครับสีมาให้กลับที่ชัชชุออนหยอดลูกนี้ ติดบล็อกเอาใหม่ครับปีนุชให้มาที่ชัชชุออนคราวนี้ต้องตีแรงแล้วเลือกตีเปิดนะฮะมั่นใจเลยครับทั้งทีมฮะมั่นใจว่าโดน
นี่ครับ ขอ challenge แน่นอนครับ
นี่ครับก็ คือผู้เล่นของไทยทั้งทั้งทีมฮะ
น่า ครับ
ให้สัญญาณมาทางข้างสนามครับว่าโดนแล้วนี่น่าจะเป็นเหมียวอี้เหวินเนี่ยครับอมยิ้มแบบนี้นี่ไม่แน่นะครับว่าเจ้าตัวอาจจะรู้ฮะ
ครับ นี่ครับ
เนี่ยแหละครับ <laughs>
โอ้โห เต็มเต็มครับเนี่ยครับเห็นเหมือนกันหมดทั้งทีมครับ อ่าเอาละครับ set point ครับของไทย คราวนี้อย่าหยุดรอนะครับ <laughs> ไปเลยครับ ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า
ยาวไปครับ ชัชชุออน เสิร์ฟเน้นเน้นมาอาครับรับลูกนี้ไม่ดีต้องแก้แล้วครับและต้องแก้จากนอกสนามมาด้วยครับอูเมืองเจียศิริมาให้เล่นบอลสั้นครับโดยทัดดาวและตีฝังลงไปครับเป็นทีมไทยได้เซตนี้ครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า
ครับก็เป็นทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติจีนไปได้ครับในเซตที่สามขึ้นนำสองต่อหนึ่งเซตครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาชมเกมในเซตที่ที่เซตที่สี่กันครับ